มีเรื่องมาเล่ามีข่าวมาบอกในรายการเช้านี้มีเรื่องเล่าเล่าทุกเรื่องที่คุณอยากรู้กับกุ้งนางพรรณพัฒน์เพชรรัตน์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาทางสวทสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ข่าวจริงประเทศไทยช่วงนี้นะคะติดตามบรรยากาศเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าโดยตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราค่ะกำลังเดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไทยของเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นในกลุ่มเอเชียตะวันออกและยุโรปคาดการณ์นะคะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยจะเกิน สิบห้า ล้านคนภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งก็เป็นผลมาจากการเข้าสู่ช่วงของการปิดภาคการศึกษาในหลายภูมิภาครวมถึงการดำเนินการตามนโยบายผลักดันการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ตอบสนองพฤติกรรมและก็ความต้องการของนักท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะคะซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ค่ะตอนนี้เขาใช้กลยุทธ์ผลักดันการท่องเที่ยวที่สร้างจุดขายใหม่แล้วก็เพิ่มความพิเศษให้กับประเทศไทยผ่านการใช้กลยุทธ์ชูสินค้าท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพค่ะโดยได้มีการเปิดโครงการ Amazing Thailand Health and Wellness New Chapters New Experience นะคะยกระดับสินค้าและบริการเชิงการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพของไทยให้มีความโดดเด่นสามารถจะดึงดูดความสนใจของกลุ่ม Wellness Tourist ทั่วโลกที่มีกำลังซื้อสูงและก็นำไปสู่การเป็นจุดหมายปลายทางในด้านของการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพอย่างยั่งยืนที่สำคัญของโลกค่ะโดยก็มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะว่าการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยจะมีการใช้จ่ายเพื่อจะซื้อสินค้าและบริการการท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านบาทภายในเดือนกันยายนนี้นอกจากนี้ค่ะทางททท.ก็ยังมีแผนที่จะสร้างความมั่นคงทางการท่องเที่ยวเน้นคุณค่าความสมดุลและความยั่งยืนโดยสร้างระบบนิเวศทางการท่องเที่ยวใหม่ด้วย ห้า ทิศทางหลักนะคะก็คือการเสริมภาพลักษณ์แบรนด์ท่องเที่ยวไทยด้วยความยั่งยืนการสร้างสาระรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมและชุมชนรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมรุกเปิดตลาดคุณภาพใหม่ให้การท่องเที่ยวไทยมีความต่อเนื่องนะคะแสวงหาคู่ค้ารายใหม่แล้วก็มีการขยายความร่วมมือกับคู่ค้ารายใหญ่ในเวทีโลกขยายการเดินทางเชื่อมโยงทางบกเข้าถึงประเทศไทยแล้วก็ใช้ดิจิทัลคอนเทนต์มาเสริมพลังทางการตลาดด้วยนะคะ